สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับ เย็นจิตพอทีวีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเข้าสู่วันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ พรุ่งนี้ก็ ยี่สิบเจ็ด มื้อลืน ยี่สิบแปด มื้อพรุ่งนี้มื้อลืนเมื่อตึงติเมื่อตึง <laughs> เมื่อตึงกับฟันหวยออก <laughs> โอ้ยเนาะไก่เข้ามาทุกมือทุกเว้นเนาะ ไก่เข้ามาทุกมือทุกมือเนาะพี่น้องเนาะ อัน เลขตัวเลขอะมาหลายหม่องกะเมื่อกี้นี่กับ เพิ่นกะส่งเลขมาให้เนาะ เลขของพ่อปู่เจ๊กค่ะ ปู่เจ๊กค่ะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ ค่ะ คันเพิ่นบ่ส่งมาให้ นั่งกะบ่ บ่ฮู้ดอกจ้ะบ่บ่บ่มีเลข ปู่ย่าในสวนถ้ำยก ยกเว้นเฉพาะแม่ย่าศรีดาจันทร์ค่ะ แม่ย่าศรีดาจันทร์ท่านอยู่กับสาวดำนะคะ สาวดำก็เป็นร่างของแม่ย่าศรีดาจันทร์ค่ะ ถ้างวดไหนท่านให้ท่านก็จะมาบอกในฝัน บางครั้งก็ฝันว่าท่านมาเขียนให้ บางครั้ง ท่านก็จะมา เหมือนกับเราฝันนี่แหละ แต่ว่ามันเป็นคือคือฝันเหมือนกับเราครึ่งหลับครึ่งตื่นเนี่ยค่ะ ท่านก็จะมากระซิบข้างหูนะคะ บางครั้งท่านก็จะเขียนเขียนใส่ผ้าขาว แล้วก็ดึงคล้ายๆกับคล้ายๆกับจอหนังนะคะ พอเขียนเสร็จแล้วท่านก็ค่อยๆดึงจะค่อยๆดึง ดึงออกมานะคะ คล้ายๆกับ คล้ายๆกับผ้าขาวเนี่ยมัน มัน เออมันคล้ายๆกับผ้าขาวมันอยู่ในหลืบเนี่ย แบบท่านก็จะค่อยๆดึงออกมาดึงออกมาดึงมาให้เราเห็นตัวเลข แล้วก็สะดุ้งตื่นอย่างเงี้ยแหละค่ะ นะคะ แต่ว่าบางงวดท่านให้ก็เข้า บางงวดก็ไม่เข้านะคะ แต่ส่วนมากจะเข้ามากกว่าไม่เข้านะคะ เที่ยวก่อนที่ท่านให้เป็นครั้งแรกเลยนั่นก็คือสี่งวดเข้าสามงวดผิดงวดเดียวนะคะ หลังจากนั้นท่านก็ไปจำศีล นะคะ ต่อมา ท่านก็ให้ให้อีก สองงวดก็เข้าสองงวดนะคะ จากนั้นท่านท่านก็ไม่มาอีกเลย แล้วสาวดำก็ไม่ได้ฝันอีกอะไรอีกเลยค่ะ ก็เพิ่งจะมาฝันได้งวดหนึ่งงวดที่สองนะไม่เข้ามางวดที่สามเนี่ยค่ะ เข้าเข้าสามตัว เข้าเข้าสามตัวตรง เข้าเข้าสามตัวกับท่านให้ หนึ่งเจ็ดสี่เลขล่างให้หนึ่งเจ็ดก็เท่ากับเข้าสามตัวบนแล้วก็สองตัวบนค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขของปู่ชัยวานนะคะ ปู่ชัยวานท่านได้ส่งมาให้แล้วนะคะ ของปู่ชัยวานของท่านก็เข้าบ่อยนะคะ ก็มีหลักฐานชัดเจนค่ะของพ่อปู่ชัยวานนะคะ เดี๋ยวสาวดำดูก่อนนะคะ เนี่ยค่ะของของงวดก่อน ท่านให้นะคะแต่ อ่าไม่เข้านะคะงวดเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เมื่อเมื่อกี้นี่ท่านให้ งวดเมื่อกี้นี่ท่านให้เนี่ยค่ะนี่นะท่านให้ ท่านให้สามหกแปดหกสามสี่เนี่ยค่ะ ของปู่ชัยวานนะคะ ค่ะ บางงวดก็เข้านะคะของท่านน่ะ แล้วก็งวดงวดที่ผ่านมาท่านท่านให้ นะคะงวดวันที่สิบหกกุมภา สิบหกกุมภาแล้วก็มาหนึ่งมีนาเนี่ยสิบหกกุมภาของท่านก็เข้าแปดกับศูนย์นะคะ เนี่ยนะคะของปู่ชัยวานค่ะท่านให้ นะคะ เนี่ยค่ะคือท่านให้บน แปดเก้าศูนย์นะคะมาหนึ่งตัว แล้วท่านจับให้มีสามแปดกับสามเก้านะคะแต่ว่ามันไปออกแปดศูนย์นะคะ ก็เท่ากับของท่านเข้านะคะเนี่ยเนี่ยของปู่ของปู่ชัยวานค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ อ่ะทีนี้เรา เราก็มาดูอีกในงวดต่อไหนล่ะ ใส่ละอีพอ อืม งวดนี้ท่านให้มาแล้วนะคะ ค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจนะคะที่ให้กับ สาวดำนะคะขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจเลยค่ะที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับ สาวดำนะคะหรือว่าเย็นจิตพรทีวีนะคะ ความรักความผูกพันความสงสารซึ่งกันและกันเนาะ เราเกิดมาอยู่บนโลกใบนี้เราก็รักกันสงสารกันค่ะ ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะ อ่ะต่างคนก็ต่าง เกิดมาแล้วก็ต้องดูแลซึ่งกันและกันเนาะ <laughs> อ่ะบัดนี้นั่งสิ โอ้ยเอาข้างไก่ไปไว้ใส่นอนนั่งนี่อ้าว ทีนี้เราก็มาเขียนเลยค่ะนะคะ เขียนเลยนะคะ นั่งมักปากกาสีแดงมันจะก็เห็นชัดดีเนาะ ปูใช้ว่านเป็นไหมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ต้องเขียนช้านิดนึงค่ะเพราะไม่งั้นสีสีมันไม่ออก หนึ่ง มี นาคมเนาะ อ่ะ สีพี่น้องทอหมอแกงนี่แหละเอ้า ค่ะ ปู่ชัยวานเนาะ ปู่ชัยว่านเนาะค่ะเนาะ โอ้ย แม่นใช่ตัวนี้บ่ล่ะ แม่นแม่นใช่ตัวนี้บ่เนาะบัดนี้ <laughs> เอ๊ะขับไข่ขับค่า เนาะนั่งก็ได้ มัน มันนั่งขัดจังฉันผิดก็ต้องขอโทษเด้อพี่น้อง ปูนั่งว่ามันตัวนี้บ่เนาะ นี่เนาะ ปูใช้ว่านจังซี่เนาะ แม่นบ่นี่ นะคันคันผิดก็ขออภัยเด้อพี่น้อง จ้ะเฮาผิดก็ขออภัยเนาะ เพิ่น ให้มาแคนๆเลยเพิ่นบอกว่าบ่ต้องซื้ออันใดเลยเพิ่นว่านี่เนาะ ค่ะ โทรไปหาปู่เพิ่นว่าเพิ่นนั่น คันเพิ่นให้มาลักษณะนี้ถูกทุกเทื่อเด้พี่น้อง ค่ะ เพิ่นให้ เพิ่นเขียนว่า เขียนแบบนี้จ้ะ เพิ่นเขียนให้แบบนี้ค่ะพี่น้อง ถ้าเพิ่นเขียนให้คือจังหวัดก่อนที่เพิ่นให้ศูนย์ อ่า แปดศูนย์เก้านั่นล่ะค่ะมันก็ออกศูนย์แปดเนาะงวดนี้เพิ่นเขียนให้แบบนี้เด้อนี่ค่ะ เนี่ยเพิ่นเขียนให้แบบนี้ค่ะ นั่งก็เขียนตามเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดแบบแบบนี้ค่ะจะได้บ่นั่น เพิ่นบอกว่าเพิ่นให้มาเท่านี้และเลขก็มีเท่านี้ค่ะ บนล่างพร้อมเพิ่นให้เนาะค่ะเนาะ บนล่าง พี่น้องมักจัดเลยเด้อค่ะได้มีแค่เท่านี้ หมายถึงมีเลขแค่สองหางค่ะเพิ่นให้ซื้อทั้งบนทั้งล่างเด้อ ซื้อกลับเอาเด้อพี่น้องเอ้ยอย่าบอกว่าบ่กลับเด้อ นี่ค่ะ บนล่างเด้อพี่น้อง บนล่าง มีเลขเท่านี้พี่น้องมีเลขสี่ตัวเท่านี้เด้อจ้ะ มีเลขสี่ตัวเท่านี้เด้อพี่น้อง โอ้ เท่านี้เด้อพี่น้องเพิ่นให้มาจั่งซี้จ้ะ งวดก่อนเพิ่นให้มา บนล่างนั่นแปดศูนย์เก้า มันออกแปดศูนย์ค่ะ เพิ่นแต่ว่าเพิ่นจับคู่ให้บ่ถือเพิ่นจับสามแปดกับสามเก้า บาดนี้ตัวเด่นเพิ่นค่ะ ตัวเด่นเพิ่นเด้อพี่น้อง ก็คือหนึ่งหกค่ะ ตัวเด่นปูเนาะค่ะเนาะ พิจารณาเบิ่งค่ะสองตัวคือหนึ่งหกหนึ่งแปดค่ะที่ตัวเด่นเพิ่นน่ะบนล่างเด้อค่ะเด้อบนล่าง แต่ว่าไอ้ตัวแปด แปดหนึ่งกับหกหนึ่งน่ะเป็นตัวไอ้นั่นค่ะ เป็นตัวเป็นตัวกันค่ะ เพราะแหน่มันอาจมาตัวกันก็ได้ เนาะพี่น้องเนาะ ติดติดไว้แน่เด้อค่ะเด้อ ติดติดไว้ค่ะของปู่ชัยวานเพิ่นส่งด่วนมาให้ถ้าเพิ่นให้แบบนี้ยามใดก็ถืกทุกเทื่อเด้อพี่น้อง ค่ะถืกทุกเทื่อค่ะ เบิ่งเอาเด้อบัดนี้ค่ะเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งคักๆเลยจ้ะบัดนี้เบิ่งคักๆเลยจ้ะ น่ะเนาะอันเลขงวดก่อนอันที่อันปู่เพิ่นให้ค่ะนี่ค่ะ เพิ่นให้นี่เด้อพี่น้องเพิ่นให้เอ่อแปดเก้าศูนย์ค่ะ เพิ่นให้แปดเก้าศูนย์น่ะมันออกแปดศูนย์ค่ะงวดเมื่อกี้นี่ล่างเนาะเพิ่นให้แค่ สามแปดสามเก้าเพิ่นจับคู่ให้บ่ถือค่ะงวดนี้เพิ่นให้มาจังซี่ค่ะ ปู่ชัยวันจักว่าชัยวันตัวใดถือโอ้พี่น้องตัวพี่ล่ะเนาะนางอันนี้มันบ่แม่น <laughs> ขออภัยพี่น้องแต่บ่นั่นก็แต่นางก็เว้าอยู่ว่า ฉันคือสิฉันบ่ถือแต่ก็บ่อยากไปลบมันสิเลอะเนาะค่ะเนาะเอาจั่งซี้ล่ะ ฮู้อยู่เนาะว่าแบบนี้เนาะอ่ะค่ะเนาะพี่น้องเนาะพี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อค่ะเด้อ เอาชัดๆเลยค่ะ เอาชัดๆเลยชัดๆเลย ค่ะ นี่เนาะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อพี่น้องของปู่ชัยวานค่ะ ปู่ชัยวานมาแล้วนะคะ เพิ่นให้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจัดเลยค่ะเฝ้าสร้างเฝ้าซื้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ เฝ้าสร้างเฝ้าซื้อเลยบัดนี้ ใส่ละตัวเลขของพ่อปู่สีอ่าพ่อปู่ไอ้พ่อปู่พ่อปู่เจ๊กค่ะ อ่าปู่เจ๊กเนาะเนาะบัดนี้ปู่เจ๊กต่อเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่าปู่เจ๊กเอาอันนี้ปู่ชัยวานก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเดี๋ยวนั่งเขียนต่อให้เลยเพิ่นส่งมาในไลน์ค่ะ เดี๋ยวบ่ต้อง เป็นหลายคลิปเนาะ เบิ่งเทีเดียวเลย พ่อปู่เจ๊กค่ะ ปู่เจ๊กค่ะพี่น้องเพิ่นให้มา เพิ่นส่งมาให้เมื่อกี้เนี่ยค่ะนั่นก็เขียนให้เลยเทีเดียวเริ่มจะได้บ่ต้องหลายคลิปจ้ะ ปู่เจ๊กค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ปู่เจ๊กอะบ่เพิ่นเพิ่นยังเว้าอยู่เด้ว่างวดงวดว่างหันแม่ย่า ศรีดาจันเพิ่นให้สามตัวงวดนี้เพิ่นว่าสิให้ปู่ให้จักว่าปู่ใดเด้อนางก็บ่ฮู้เพิ่นเว้าแบบนี้นางก็เว้าตามที่เพิ่นเว้านั่นล่ะค่ะ เอ้า แปดหกแล้วก็แปดหนึ่งตัวเนาะโอ้ย แปดหก แปดหกแล้วก็แปดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งตัวเนาะโอ้ยเนาะ อ่ะแปดหกแล้วก็ แปดหกแปดหนึ่งเนาะบ่ไอ้นั่นดอกพี่น้องบ่ไอ้ลบ ไอ้นั่น แปดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งเนาะ จ้านี่เด้อพี่น้อง อันนี้นั่งเขียน อันอันสี่ซะเนาะเออเอาสิได้บ่อันนั้น ผิดเนาะก็ว่าผิดเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ค่ะ มีเท่านี้จ้ะพี่น้องเด้อพอปู่เจ๊กเพิ่นให้เท่านี้ค่ะมีเท่านี้นั่งก็ บอกตามตรงนี่ก็มีเท่านี้เด้อพี่น้องค่ะ นี่ค่ะเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อนั่งก็หอนเบิ่งนี่ล่ะ อันนี้นั่งเขียนผิดเด้อพี่น้องเขียนผิดจ้ะ ปากกามึกแง่ฉันผิดแล้วก็คือผิดเลยแหละพี่น้องเอ้า ก็ให้ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะเอาเพิ่นนี่นะ เพิ่นให้แปดหกหนึ่งแล้วก็หนึ่งเก้าเด้อพี่น้อง แต่ก็เป็นที่ฮู้กันเนาะว่าอันนี้นั่งนั่งตัดให้แปดหกแปดหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งเท่านี้จ้ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีงวดนี้ขอให้ท่านถูกรางวัลนะคะ ใครถูกรางวัลที่หนึ่งอย่าลืมมาสร้างสวนธรรมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจ้า